าสยามมีความตื่นใจที่จะนำเสนอที่ไรทางเ้คว่าเร่ีการแสดงระบำถ่าน้ำที่มีความวบวกเสีอยดงสมผกาแสงเสียงสที่แตประการตาน้ารำลึกนกระทังสุดสัปดาห์้ ลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะไอคอนสยามขอขอบคุณคุณ The show begins. 它传达了暹罗天地、爱昆太阳的愿景。表演将会持续十五分钟，请各位来欣赏。Oh,